หนึ่งรังนะครับเดี๋ยวไปดูรังที่2นะครับ อันนี้คือรังที่2นะครับรังที่2กับ4ไข่นะครับอันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่นกตีนเทียนอยู่นะครับตอนนี้ออกจากรังไปแล้วนะครับ1ตัวนะครับ2ตัว3ตัวครับ4ตัวมีประมาณ4รังนะครับเดี๋ยวมาลงไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรังนกในธรรมชาตินะครับเป็นแถวบ้านเขาเรียกว่านกตีนเทียนนะครับนกขาเทียนนะครับช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูว่างไข่ฤดูเลี้ยงลูกนะครับเป็น แถวบ้านเนี่ยคือมี ค่อนข้างเยอะนะครับกับเป็นทุ่งนาธรรมดาทั่วไปแต่ว่านกพวกนี้คืออยู่ในธรรมชาติ กับศัตรูในธรรมชาติอันนี้ผมไม่รู้นะแต่เรื่องของ การรบกวนด้วยมนุษย์ด้วยอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะบ่มีนะครับเพราะว่านกตีนเทียนผมก็ยังไม่เคยเห็นใครที่เอามาเลี้ยงเอามากินหรือเอามาทำอย่างอื่นนะครับก็คือเห็นก็คือปล่อยอยู่ในธรรมชาตินะครับวันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับในบิงเนี่ยนะครับผมมองดูมีอยู่ประมาณ4 ถึง 5 รังนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลงไปดูว่าลงไปเนี่ยจะแม่นกจะบินออกบ่นะครับหรือว่ายังไงก็บ่รู้เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับอันนี้เป็นรังนกในธรรมชาตินะครับบอกไปก่อนนะครับผมบ่ได้มาถ่ายเพื่อเป็นการรบกวนหรืออะไรนะครับผมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ารังนกตีนเทียนในธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินในดูในทุ่งนานะครับ นกตีนเทียนนะครับที่ชอบไข่ในทุ่งนาทุ่งหญ้าที่มีเขาขึ้นใหม่ๆน้ำน้อยๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไข่อยู่ตาม กลางน้ำเลยนะครับจะเป็น โพนดินน้อยๆแล้วก็หรือปลวกเล็กๆนะครับ แล้วก็จะเอาดินเอาหญ้ามาว่างแล้วก็จะไปไข่นะครับตอนนี้เท่าที่เห็นน่าจะประมาณ4รังนะครับตอนนี้แม่นกก็ออกจากรังนะครับ ก็คืออยู่ในทุ่งนาของเราเองนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศ ของรังนกว่าอยู่ยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ทุกตัวก็บินออกจากรังนะครับไม่ได้บินออกดอกเดินออกจากรังนะครับ รังก็อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินลงมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ นกพวกนี้ผมไม่รู้ว่ากินอะไรนะครับอาจจะกินอาหารกินแมลงหรือเปล่าอ่ะมาดูรังที่1กันนะครับอันนี้เสียงแม่นกร้องนะครับ นี่คือรังที่1นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับลักษณะของนกตีนเทียนนะครับไปคือ ตัวขายาวๆนะครับนี่หนึ่งรังนะครับเห็นบ่ นะครับนี่คือหนึ่งรังนะครับ หนึ่งรังนะครับเดี๋ยวไปดูรังที่2นะครับ รังที่2อยู่แถวนี้นะครับใกล้ๆกันนะครับแถวนี้รังนกเยอะมาก โอ้ผมว่าน่าจะเป็น10รังนะครับ นี่รังที่2นะครับ น่าจะมากกว่า 4-5 รังนะครับน่าจะเป็น10รังนะครับ เดี๋ยวมาดูรังที่2นะครับ รังที่1 4ไข่นะครับ อันนี้คือรังที่2นะครับรังที่2กับ4ไข่นะครับ เดี๋ยวไปดูรังที่3นะครับรังที่3มีเยอะมากนะครับ รังที่3นะครับ รังที่3ดูวันนี้ดูจาก4รังก็พอนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็น10รังนะ โอ้รังที่2แล้วเนาะเดี๋ยวดูรังที่3ก่อนนะครับ นี่คือรังที่3นะครับ แถวบ้านต้องบอกนะครับว่าเยอะมากนะครับ นี่คือรังที่3นะครับ นี่คือรังที่3นะครับรังที่3เดี๋ยวดูรังที่4นะครับ รังที่4เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับอันนี้เป็น ปลาเหี่ยวปลาเขานะครับ แต่ก็สามารถเดินดูได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรังที่3เลยเนาะ4 4มี5 6รังนะครับประมาณ6รัง7รังที่ผมเห็นนะครับ อันนี้คือรังที่4นะครับ นี่คือรังที่4นะครับ รังที่4นะครับ รังที่4เดี๋ยวดูรังอีกรังที่5กันนะครับ รังที่5รังที่5นะครับ รังที่5กันนะครับ รังที่5นี่พึ่งไข่นะครับ พึ่งไข่1ฟองนะครับ อันนี้คือรังที่5นะครับ รังที่5เดี๋ยวไปดูรังที่6กันนะครับ รังที่6อยู่ตรงนู้นนะครับ กับบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับก็คือพามาดูอันนี้ ผมบ่ได้มาทำลายหรือมารบกวนนกนะครับคือมาถ่ายให้ดูนะครับว่า นกตีนเทียนในธรรมชาติอยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรังที่6กันนะครับ รังนี้ดีกว่ารังหนึ่งครับอันนี้รังที่6รังนี้ยังบ่ไข่นะครับอันนี้รังที่6ยังบ่ไข่นะครับ เดี๋ยวไปดูรังที่7นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรังที่7กันนะครับ ถ้าเดินดูจริงๆน่าจะเป็น10รังนะครับประมาณเป็น10รังแหละนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนบ่เคยเห็นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดู นั่นคือแม่นกนะครับ นี่นะครับนกตีนเทียนเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นกตีนเทียนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรังที่7รังนี้มีไข่แน่นอนนะครับ รังที่7นะครับ นกพวกนี้ก็คือปล่อยให้อยู่ในธรรมชาตินะครับไว้สวยงามนะครับบ่ แนะนำนะครับให้มาจับหรือ ให้เอาไปทำอย่างอื่นนะครับก็คือผมถ่ายดูนี่คือถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับบ่ได้มีเจตนาที่จะ เอาไปทำอย่างอื่นนะครับผมถ่ายให้ดูว่ารังนกตีนเทียนในธรรมชาตินะครับบางคนบ่เคยเห็นนะครับ บางคนก็เคยเห็นแหละนะครับ นี่นะครับ นี่รังที่7นะครับ นะครับ นี่คือแม่นกนะครับแม่นกตีนเทียนเห็นไหมครับนี่ เสียงร้องนะครับนี่ลักษณะ นี่นะครับเยอะมากนะครับแถวบ้านเยอะมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด like กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีวันนี้ก็ พามาดูนกตีนเทียนนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนบ่เคยเห็นนะครับแล้วก็บ่แนะนำนะครับให้ มาจับหรือทำลายนะครับเพราะว่านกทุกวันนี้ในธรรมชาตินะครับก็จะมี การทำการเกษตรการทำประมงหลายๆอย่างนะครับทำให้แหล่งเพาะและขยายพันธุ์ของนกบางที่ก็เหลือน้อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับแต่ก่อนก็ เป็นที่อยู่ของนก หลากหลายชนิดนะครับทุกวันนี้ก็เป็นบิ่งหน้าเป็นไรก็ ยังพอเหลือนกให้ดูอยู่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ